สวัสดีครับ ผม LITTAN วันนี้เราก็อยู่กับเกม Elden Ring โอเค อ่า ผมก็ไปหาโล่มาแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่ เอ่อ ที่ไหน <laughs> แป๊บหนึ่ง ซากปรักหักพังหน้าด่าน โอเค วันนี้เราจะมาลุยกันที่นี่นะครับ ผมจะพยายามเก็บให้หมดทุกตัวแล้วก็ทุกสิ่งของที่อยู่ที่นี่แล้วกัน โอเค เอาง่ายๆก่อนนะไอ้ตัวนี้ อ๋อ ตรงนี้ใกล้ๆกับนี่เลยครับ พอร์ตอยู่ใกล้ๆเลย ที่นี่เรา stealth ได้นะ ง่ายๆเลย ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะ โอเค เรียบร้อย อ่ะ อย่างแรกที่เราจะได้นะครับ ที่จริงคนที่ชอบเล่นสายดาบใหญ่ น่าจะชอบดาบใหญ่กองทัพราชานะ อันนี้ อันนี้ดีนะ อาวุธนี้ ถือ ถือว่าดี ถือว่าดี ต้องบอกว่าถือว่าดี แต่ผมถือไม่ได้นะ เพราะว่า อ่า สเต็งผมไม่พอ ฟันเสยก็ถือว่าดีแหละ โอเค เดี๋ยว ค่อยๆเก็บไปฝั่งนู้นก่อนแล้วกัน ใครเน้นบูก็ลุยเลยก็ได้นะครับ แต่แถวนี้เหรอ ผมกลัวไอ้ตัวเป่า ผมตัวกลัวไอ้ตัวเป่าแต่ครับ มันจะเป่าแล้วก็ซวยกันหมด ก็เลยขอเน้น stealth แล้วกัน ปกติก็ชอบเล่นเกมแนว stealth อยู่แล้ว เดี๋ยว <laughs> เอ็น พี ซี มันโง่ครับ ไม่ใช่ บอท บอทมันโง่ครับ บอทมันโง่ถ้ามี summon เราเรียก summon ได้นะครับ สังเกตได้จาก อ่า สัญลักษณ์เรียก summon ทางซ้ายมือของเรา เห็น เห็นกันไหม เดี๋ยวเอาต้องเอาไว้ที่มืดกว่านี้ป่ะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง อันนี้กันเราเดินไปตรงๆ ก็ได้นะครับ ไม่ หมายถึงว่าย่องไปอย่างเงี้ยตรงๆเลย มันไม่เห็น อันนี้เดินให้ชิดไปอย่างนี้เลย เวลาเราแทงปุ๊บมันจะได้ติดง่ายๆ อย่างกับเล่น Ghost of Tsushima โอเค อ่า ลูกตุ่ม Morning Star ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ผิดอะนะ <laughs> เอ๊ะ แล้วผมไปตายตรงนู้นนะ ช่างมัน ตรงนี้เป็นเสาที่เราเก็บไอ้ตัวแผนที่ นี่ผม จัดการไอ้เจ้าหมอนี่ตัวตัวปัญหาก่อน เพราะมันจะเป่าแต่ครับ เป่าแต่ปุ๊บสวยเมื่อนั้นเลย ตัวละครแทบทุกตัวที่อยู่แถวๆเนี้ยมันจะวิ่งมา กูกันมา อืม สักครู่นะผมว่าแปลกๆนะ ทำไมผมตีแรงแปลกๆ อ๋อ คาตานะผมบวกสาม ผมก็ว่าทำไมผมตีแรงแปลกๆ ได้ตัวหนึ่งแต่ก็มา โอเค ตรงนี้หมดแล้ว ไอเทมตรงนี้หินโบราณสถาน เอ่อ เอาไว้ค้าเป็นหินอุ่นได้นะครับ เอาไว้ในการฮิว โยนลงพื้นแล้วมันจะเป็นแสงฮิว ถ้าเทียบกับ Dark Souls สอง Dark Souls สาม น่าจะเป็นไฟของไพโลป่ะที่ว่าปักแล้วก็ฮิวได้ ประมาณนั้นแหละครับ มันจะค่อยๆเด้งเลือดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ โอเค แถวนี้น่าจะหมดนะ ไม่มีอะไร โอเค ไอ้นั่นอยู่กับหมา ถ้าเป็นตอนกลางคืนมันจะมีค้างคาวบินอยู่แถวนี้ด้วย น่าจะใกล้ได้เวลากลางคืนละ อ๋อ ช่วงเช้าอยู่ ตกใจ ตกใจ อย่างที่บอกครับ Elden Ring มัน เวลา สำคัญไหมก็ไม่ได้สำคัญมาก แต่ก็ มีผลอยู่พอสมควร เพราะว่าบอสบางตัวก็ออกมาตอนกลางคืน มอนบางตัวก็ออกมาตอนกลางคืน เดี๋ยวผมขอรอหมาพวกนี้ไปก่อนนะ นี่หมาแต่ไม่ได้กินศัตรู เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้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  เมื่อกี้กด การ์ดเคาน์เตอร์ไม่ติด <laughs> ซวยเลย โอเค ตรงนี้มีสองเอา ขอจัดการไอ้นี่ก่อน อ๋อ อ่ะกดการ์ดเคาน์เตอร์ไม่ติดอีกแล้ว อะไรเนี่ย อ่ะ มา มาพี่มา อ่าตัวบอสใหญ่มาแล้วโอ้โหหน้าใหญ่ข้างบนเลย กาเคาน์เตอร์ไม่ค่อยติดอ่ะ เฮ้ย เกือบเกือบเกือบ อ่าตีตีสิพี่ตีสิตีตี อ่า ไม่ติดเลยอ่ะ ผมจะตายผมจะตาย แทงหลังก็ได้ ถ้าใครที่เล่นอ่าอันนี้คือถ้าเราเคลียร์มอนทุกตัวหมดใน อ่าจุดอะไรนะเขาเรียกดันแต่ละดันหรือไม่ก็สร้างปรักหักพังแต่ละที่อย่างเงี้ยมันจะมีแบบ เด้งเข้ามาหาตัวเรา อ่าเป็นเป็นการเด้งเพิ่มน้ำยาเนี่ยน้ำยาตอนแรกผมมีผมกินไปแล้วขวดหนึ่งสองขวดแล้วเมื่อกี้เออ ตอนนี้ก็เด้งกลับมาเต็มแล้วอ่า แปลว่าเราเคลียร์หมดแล้วเย้ โอเคครับเอ่อแล้วก็ถ้ากดขึ้นมาดูอย่างนี้ จะเห็นตรงข้างใต้หลอดเลือดผม จะมี เป็นอักษรของ ไม่ใช่เป็น เป็นรูปของริมมะลิกาอยู่ นั่นก็หมายความว่าถ้าผมตายแถวนี้ผมจะไปเกิดที่ริมมะลิกา ริมมะลิกาก็จะอยู่ตรง นู้น ถ้าจำไม่ผิด ตอนที่เราเดินมาเมื่อวิดีโอก่อนนั่นแหละ โอเค สำรวจตรงนี้ต่อ ตรงนี้ผมจัดการไปหมดแล้ว เก็บของได้ดาบใหญ่ อ่า อัศวินกองราชากับลูกตุ้มมาหนึ่ง ได้หินอุดจากตรงนู้นมาอีกหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดจะมีของข้างบนอีกไม่ใช่เหรอ หรือผมจำผิด น่าจะหมดแล้ว ผมไม่รอถึงตอนกลางคืนนะ เพราะว่าตอนกลางคืนมันจะมีพวกค้างคาวบินอยู่ตรงเนี้ย โอเค งั้นผมไปเอาของอีกชิ้นเลยละกัน แล้วก็ น่าจะหมดแค่นี้สำหรับที่นี่ หมดแหละ หมดแหละ หมด หมด เพราะว่าเมื่อกี้ศัตรูก็หมดละ ตรงนี้แนะนำให้ทุกคนมานะครับ เพราะว่าเราจะได้หิน อ่ะ ขอเรียกว่าหินเจียเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงขอเก็บกันแล้วกัน อ่า อันนี้คือเท่าสงคราม เท่าสงครามเอาไว้สำหรับใช้ในการเปลี่ยน ท่าพิเศษของอาวุธแต่ละชนิด อืม อันนี้เป็นเท้าวายุ เหยียบแล้วก็มีลมอะนะ นี่ไง มีดสั้นหินเจีย ตัวนี้จะเอาไว้สำหรับ อ่า เปลี่ยนนั่นแหละครับ เปลี่ยนสถานะของอาวุธ อ่า อันนี้น่าจะเป็นแบบเบสิกนะ เพราะว่าแต่ละอันมันจะเป็นหินเจียที่แตกต่างกันไป หินเจียเวท หินเจียไฟ ต่างๆ เก็บได้ในเกม อ่ะ ที่นี่ก็จะเป็นหินเจีย ธรรมดา เป็นน่าจะเป็นแบบเบสิก แล้วก็มีท้าววายุมาให้เราทดสอบสำหรับใครที่ชอบ มันก็สตันมอนได้ในช่วงหนึ่งนะ เออ แต่ถามว่าผมชอบไหม มันก็ มีอันที่ดีกว่านี้อ่ะ <laughs> โอเค น่าจะหมดเท่านี้แล้วที่นี่ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ตรงนี้จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เป็นหน้าก่อนที่จะไปนู่นเลย ไปทางหน้าด่านกับ อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ของทะเลสาบ เดี๋ยววิดีโอหน้าผม จะพาไปที่ไหน อ่า รอติดตามแล้วกัน อันนี้ผมเปิดแมปไว้แล้ว ส่วนหนึ่ง เพราะว่าไว้สำหรับ เดินทางไปวิดีโอหน้าๆ เวลาไปเจอกับ ดันที่ผมต้องการ ไป มันจะได้ง่ายๆหน่อย <laughs> โอเคครับ วิดีโอนี้ก็จบการไว้เท่านี้แล้วกัน เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย